สวัสดีครับ เสียงมอเตอร์ไซค์ดังนิดนึงตอนตีสามกว่านะครับ โอเค วันนี้อยากจะมาแบ่งปันตั้งชื่อเรื่องว่า เงียบและเรียบง่าย นะครับ ก็สองคำนี้คำว่าเงียบและเรียบง่ายมันมีความใกล้เคียงคล้ายกันและก็สนับสนุนกันพอสมควร เอาจากคำว่าเงียบก่อน ที่พูดเรื่องนี้ส่วนหนึ่งก็มาจากแรงบันดาลใจ หลายอย่าง อันหนึ่งก็คือเรื่อง การประชุมรัฐสภานะครับ ในเกี่ยวกับเรื่องนโยบายใหม่ของรัฐบาลตอนนี้ณปัจจุบัน ก็ เรามีความรู้สึกว่าการประชุมเพื่อหาข้อยุติข้อเสนอแนะอะไรบางอย่าง <coughs> มันดีงามนะครับ แต่ในระหว่างทางมันก็มีความดังของเสียง การแสดงออกของความรู้สึก การคัดค้าน ยัดเยียด หรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันทำให้มีความรู้สึกว่าลบหลู่ แล้วก็ไม่ได้มีประโยชน์ มันเต็มไปด้วย เสียงดังและอีโก้วิ่งพล่านในรัฐสภา ความรู้สึกเป็นอย่างนั้นนะ ถูกผิดขออภัยด้วยแล้วกัน เข้าใจถึงการทำหน้าที่ แต่การทำหน้าที่นั้นมันอาจจะต้อง อยู่บนบรรทัดฐานของความจริงใจ ความรู้สึกที่แท้จริง โดยไม่มี อารมณ์อีโก้ตัวตนของตัวเองมากำหนด แล้วมันทำให้เรารู้สึกว่าประโยชน์มันน้อยลง และคนก็ออกมาพูดมากขึ้นว่าการประชุม ในรัฐสภาสนุกเพราะมันด่ากัน นะครับ ไอ้ตรงนี้แหละ ถามว่ามันเกี่ยวข้องกับความเงียบยังไง คือผมคิดว่าความเงียบเนี่ยมันต้องใช้เป็น ในครั้งที่บางทีเราก็ไม่ได้อยากจะใช้ บางทีเรามันมีความพุ่งพล่านในใจ ว่าเวลาใครพูดเข้ามาในหู แม้ยังไม่ได้ด่าเรานะ เอาแค่พูดเข้ามาในความรู้สึกที่มันต่างออกไปจากความคิดเรา เราก็รู้สึกอยากสวน อยากอธิบาย อยากบอก ทั้งๆที่เขาไม่ได้ถามนะ เขาอาจจะพูดออกมาในความรู้สึก ใน อุดมคติ ในประสบการณ์ของเขา แต่เรารู้ว่า มันไม่ใช่ แต่ถ้าเรามาคิดดีๆจริงๆ มันไม่ใช่จริงหรือเปล่า มันแค่เป็นความรู้หนึ่ง ความรู้สึกหนึ่ง หรือประสบการณ์หนึ่งที่แตกต่างกัน เมื่อเขาพูดออกมาแล้วมันไม่ตรงกับความคิดของเรา บางทีถ้าเราเงียบเป็น เราฟังเขา แล้วเราทำความเข้าใจ แล้วอย่างที่เคยพูดไปแล้ว เอาเมตตามาจับว่า เฮ้ย เขาเรียกว่าเห็นอกเห็นใจในความคิดของเขา แม้ความคิดของเขามันจะช่างตรงข้ามกับเราก็ตาม เราก็ต้องเงียบเป็น เงียบให้เป็น ผมว่ามันจะดีกว่าที่ไปพูดตลอดเวลาที่คนอื่นพูดในสิ่งที่มันไม่ตรงกับความคิดเรา พอพูดหรือสวนออกไปโดยเขาไม่ได้ถามมันก็เกิดการโต้แย้ง เกิดความรู้สึกไม่ดี อันนั้นคือความเงียบที่เกี่ยวข้องกับความคิด ความคำพูดต่างๆที่มันต่างความเห็นกัน และอยากจะเขาเรียกว่า บางทีก็สบถหรือบางอย่างก็อาจจะ สวนโต้แย้งไปนะครับแต่การโต้แย้งหรือดีเบตในความหมายของบางคนเนี่ยมันไม่ผิดนะถ้าผมคิดว่าในเวทีหนึ่งมันมีการดีเบตกัน มีการแลกเปลี่ยนกันพูดด้วยเหตุและผลและหักล้าง แล้วคนที่พูดไปเนี่ยเมื่อโดนหักล้างก็ต้องรับฟังด้วยว่าเอ๊ะมันจริงหรือไม่อย่างไร นะไม่ใช่ พูดเพื่ออารมณ์พูด ได้แต่ฟังไม่เป็น อันนี้คือความเงียบที่เราควรจะต้องฝึกฝน แม้จะยากหรือการที่อยากจะบอกอะไรใครบางอย่าง แล้วเขาไม่ต้องการฟัง บางทีเราก็ต้องเงียบให้เป็น อันที่สองคือความเรียบง่าย อันนี้ ถ้าเราเริ่มเงียบเป็น มันเกี่ยวข้องกันหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่คิดยึดโยงให้มันเกี่ยว ก็คือเราก็จะเริ่มเรียบง่าย เมื่อเราไม่พูด เราอยู่สงบ อยู่กับตัวเองได้มากขึ้น ความเรียบง่าย ทั้งความคิด การกระทำ หรือการดำเนินชีวิต การทำงาน การอยู่กับตัวเอง การอยู่กับคนอื่น ผมคิดว่ามันจะง่าย ขึ้น ทุกอย่าง สรุป กำลังฝึกฝนนะครับ ความเงียบ ถามว่าตัวเองเงียบไหมก็ระดับหนึ่ง แต่บางทีก็ทนไม่ได้ที่มี หลายคนพูดหรือมีความคิดที่แตกต่าง แต่ตอนนี้เราจะเอาเมตตาเข้าไปจับละนะครับ รับฟังแล้วก็เรียนรู้ว่าอ๋อคนเรามันก็คิดไม่เหมือนกันได้ แล้วผมก็จะพยายามสร้างความเรียบง่ายให้มากขึ้น ทั้งที่ตอนนี้ก็เรียบอยู่แล้ว แต่ก็จะให้เรียบง่าย เบาเย็นสบายขึ้นอีก เชื่อว่าความเรียบนี่แหละ มันจะตัดสิ่งที่อยากได้อยากมีอยากเป็นออกไปได้ในไม่ช้า แล้ว ไม่มีใครสบาย ตัวเองสบาย ก็มาฝึกฝนและสบายไปด้วยกันครับ